กิน จัสตินรู้ใช่ไหมว่าขยะมันสกปรกต้องบูบี้อะไร คุยกับใครอะ
Sorry ass DJ.
จะเต้น จะเต้นก็เห็นจะเต้นไหม ไม้แม่อยู่ไหนวะ จะเต้น ทำอะไร ทำอะไร ไปยืนทำอะไรตรงถังขยะ ฮะ ไปคุยทำไมขยะอะ มั่วอะไรล่ะ แม่เห็นอยู่จะเต้นไปคุยอะไรแอบคุยอะไรเมื่อกี้ ดังเข้าแคกเข้าแคก ปวดหัวดิ เอา จะตินได้ทำหรือเปล่าเมื่อกี้ พี่เกอร์เห็นจะตินทำไหมเกอร์ ทำไมอ่ะถามไทเกอร์ไม่ได้เหรออย่าใส่แม่นะ ไทเกอร์จะตินทำปะ เกอร์ ไทเกอร์ไม่รู้ไม่เห็นเหรอลูก คุย ไม่เอาหรอก ทำไมล่ะกวนนะกวนนะทุกวันนี้ยิ่งโตยิ่งกวนนะเราอะ คุยกับใครอะ บูลลี่อะไรก็หนูไปคุยขยะลูกต่อไปอย่าให้แม่เห็นอีกนะไปคุยขยะกระจัดกระจายแบบเนี้ย เป็นอะไรอะ พูดว่าไม่ชัดแล้วยังจะพูดเยอะอีกขยัน ขยันพูดซะด้วย จะตินนั่นแหละพูดมาก แม่ไม่ได้บูลลี่ก็หนูไปคุยขยะจริงๆอะลูก
อะไรรู้อะไรกับป้าปา น้องรู้อะไร
กลัวเปล่า <laughs> ต่อไปก็อย่าไปคุยอีก ไทเกอร์ อย่ามาจุจุไม่เอา ไม่เอา ต้องบูบี้อะไร ตีนั่นแหละ แม่ไม่ได้เรียกรู้ใช่ไหมว่าขยะมันสกปรก โอ้ยฉันเหนื่อยใจกับแกจริง โอ้ย จ้าไม่พูดแล้วจ้า แล้วไปไหนอะแล้วไปไหน
Okay.
ก็ใช่ไงมันสกปรกแล้วไปไหนอะนั่นอะ จ้าเต็นมันสกปรกอะผ้าคีริ้วอะเออ รู้ว่ามันสกปรกก็ยังไป ทำไมอะ อะไรพูดอะไร ไม่กลัวหรอก เออจะตินสกปรกจะตินสกปรกจะตินสกปรก ไม่บูลลี่เรามันสกปรกจะตินวายวายจะตินสกปรก
สกปรกสกปรกสกมก
ดูน้องนี่น่ะน้องเรียบร้อย ร้อย พ่อบูลลี่เหรอลูก เอององูสิงองูได้เปล่า
อะไรยุ่งอะไรกับปะปานอนูนอนู
นอนู
ทะเลาะกับแม่คิดเกี่ยวอะไรกับปะปาวะ
ออกไป
ไม่
นอนู
ไม่คุย
ยังพูดไม่ได้อีกเหรอที่รัก
ยังไม่ได้
ไหนพูดที่งองูอ่ะ
นอหนู
งองูงองอ
นอหนู นอหนู
ยังจะไปนอนนูอีก
Okay.
ไหนหันมาดิ ไม่ได้บูลลี่ ก็หนูเป็นคนบอกให้ป๊าป๊าพูดงองูไม่ใช่หรอ อ๋อ เออ อ๋อ อ๋อ
จุบจุบการรู้ทำอะไรอ่ะเรื่อง
ไทเกอร์ ไทเกอร์ น้องขึ้นไปทำไมข้างบนอ่ะเดี๋ยวตินบอกดิเดี๋ยวไปกัดตู้เย็นแม่อีกแม่ตีทั้งคู่เลยนะ ทำอะไรจะทำอะไร เอาอะไรอ่ะ เฮ้ยจะตินขี้อีกแล้ว ไม่เอาเก็บไว้คนเดียวเหอะน่ะน่ะ
ไม่ใช่คนนั้นที่กินเจียเลย
กิน พระบิดาเหรอ
ไม่ใช่พระบิดา ไม่ใช่พระบิดา
จัสตินนั่นแหละพูดมาอ่าฮ่าไม้อยู่ไหนไม้อยู่ไหนไปเลยทั้งพี่ทั้งน้อง แม่บอกว่าอย่าไปเล่นตรงนั้นน่ะ อย่าก็อย่าโมโหอย่าแสดงอาร ลมเกรี้ยวกราดแถวนี้ บอกหลายครั้งแล้วอย่าไปเล่นแมสแมสยังมีน้อยๆอยู่ อย่า ไม้แม่อยู่ไหนวะ แม่บอกอย่าไปขึ้นหลังตู้เย็นนะก็ขี้อีก อุตส่าห์บอกอย่าไปขี้ใส่หลังตู้เย็นลงมาเดี๋ยวนี้ อะไรเกอร์อะไร โอเคนะรู้เรื่องนะจัสตินอย่าดื้อนะไม่งั้นโดนไม้แน่ เป็นอะไรเกอร์ จะกรี๊ดทำไม อย่าไปขึ้นแม่บอกว่าอย่าไปขึ้นหลังตู้เย็น
ตบแม่งเลย
แม่ไม่ได้ว่าอะไร
ดูจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เราด้วยนะครับ